น้ำตกหินปูนไหม
ต้องแจ้งว่าเป็นหินปูนค่ะที่เกิดโดยธรรมชาติ
จะไม่ลื่นเท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่ลื่นค่ะไม่ลื่นค่ะแต่ว่า
อ๋อ
ถ้าเมื่อไหร่ที่น้ำน้อยๆอย่างเงี้ยที่เห็นเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยค่ะก็จะลื่นแต่ว่าก็ต้องระวังหน่อยใช่ค่ะ
ค่ะ ครับ โอ้ต้องระวังระวัง
คือน้ำตกเนี้ยค่ะเป็นน้ำตกเป็นน้ำที่ผุดขึ้นมาค่ะแล้วในน้ำอะค่ะเขาจะมีแร่ธาตุที่ชื่อว่าหินปูนพอเวลาไหลลงมาเรื่อยๆเขาก็จะทับถมเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ ตกไทรโยคน้อยมีทางลาดรถเข็นสวไปได้ นะครับสวเดิน ไปเรื่อยๆนะ
เออเดินอย่างนี้ใคร
คนชั่วหน่อย ไปเยี่ยมชมไทรโยคน้อยหน่อยสิ ว่า ข้างบนเป็นอย่างไร ไม่เคยเข้ามาเลยนะ โอ้ได้ยินเสียงนกแม่ ปกปกปก
อืม
ว่าโพละดก มันลองงกงก งกงก <laughs> แม่ ต้นนั้น ต้นใหญ่นะนก คล้ายๆต้นสตอหรือนกยูงอ่ะแม่ เนี่ย นกยูงเนอะ
ไหนอ่ะ
นั่นไงลำต้นใหญ่ไหม
อ๋อ
ตรงกลางเนี่ยนะต้นใหญ่ใหญ่นะ ขึ้นเป็นด้านบนเลย โอเคอุ้ยมีรถไฟ แม่
อืมมาช้าไปนะ 02มันออก
อุ้ย โอ้ ปูนปูนอยู่เนี่ย โอ้ เขามีรถไฟ รอฟอทอนะ
อืม
โอ้จากไอ้น้ำน่ะ เขาเอามาไว้ได้ยังไงอ่ะ เซอร์ไพรส์นะ ว่ามีรางด้วยนะแม่ นะ เอ๊ะมาช่องทางไหน ที่เรามาเราก็ไม่ผ่านทางรถไฟเลยนะ
อืม นั่นนะห้องน้ำ
เขายกขึ้นมาไว้ได้นะ เก่งนะ
หืม
นู่นห้องน้ำใช่ไหมแม่ทางนั้น โอ้ สวยอ่ะ โอ้รถไฟโบราณ
ในห้องน้ำอะค่ะ
นู่นไงไปสิ มีรถไฟโบราณ โอ้สุดยอด เก็บ เอามาเก็บไว้ที่นี้ได้ เป็นรถไฟประวัติศาสตร์ นะ ประมาณนั้นเลย นู่น สวยอะ โอเลย นี่คือเส้นทางรถไฟนะ ประวัติศาสตร์น่าจะมาเที่ยวถึงแล้วจอดตรงนี้แล้วมั้ง ประมาณว่า นะครับ ตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้ โอเค เส้นทางรถไฟนี้ยังใช้อยู่ จะมีขบวนเที่ยวมา แล้วเขาก็มาจอดบนนี้ไหมครับแล้วถึงเวลาเขาก็กลับไป อ๋อยังใช้อยู่ โอ้ โอ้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 สุดยอดน้ำตกไทรโยคน้อยสถานีน้ำตกไทรโยคน้อยนะครับใช้อยู่นะครับ ใช้ได้จริง ตัวเบรกไปตรงนี้เลย บึ้มก็ชนตรงนี้แหละ นะ โอเคนี่คือรถไฟ ซึ่งเขาก็ มาตอนนั้นก็คงมีรางเชื่อมมาได้แต่ตอนนี้เราทิ้งไว้เป็นที่ระลึกแล้ว ประมาณนั้นเลย เห็นนะครับ บรรยากาศน้ำตกไทรโยคน้อยเวลามาเที่ยวน้ำตกไทรโยคน้อยขบวนรถไฟก็มาโดยประมาณเพราะยังใช้ได้อยู่จริง โอ้ต้นนี้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ สาธุ ก็มี ต่างชาติเข้ามาเที่ยวนะครับตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับอุทยานแห่งชาติไทรโยค ก็ส่งเสริมการท่องเที่ยว อุทยานบ้านเรานะครับ ยินดีต้อนรับสู่น้ำตกไทรโยคน้อยวันนี้เราไม่ได้นั่งรถไฟมาเที่ยว แต่เรามารถ ส่วนตัว ประมาณนั้นละครับ โอ้ นี่คือ ระวังหินร่วง น้ำตกไทรโยคน้อย โอเคยินดีต้อนรับ นี่ไงน้ำตก อยู่ข้างหน้าเรานี่เอง สายธารน้ำ เหลือเชื่อ ตรงนี้เลย โอ้ข้างหน้านู่นอีก น่าจะเป็นน้ำตก เขาเรียกน้ำตกหินปูนไหมแม่
อืม
เพราะว่าดูขาวๆนะ ใช่หรือไม่ใช่เดี๋ยวก็ไปดูหน่อย นะ
น้ำตกเขาคลังหมู่เดิม
ตายนะ
เมืองตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติไทรโยค ในอดีตเมื่อ2431ยังไม่เกิดเลยนะ
อืม
100 ปีนะลูกเกิดจะ100
อืม
ปี
อืม
หลังลูกเกิด
อืม อืม โอเค บรรยากาศร่มรื่นครับบทนี้ร่มรื่นทีเดียว โอ้นี่ไงธารน้ำ ไหลลงไปนู่นเลย โอ้ มีตั้งหลายน้ำตกนะ เยอะเลยเมืองกาญ
เมื่อที่แล้ว
น้องถามได้ใช่ไหมครับตกหินปูนไหม
ถามได้ ต้องแจ้งว่าเป็นหินปูนค่ะที่เกิดโดยธรรมชาติ
จะไม่ลื่นเท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่ลื่นค่ะไม่ลื่นค่ะแต่ว่า
อ๋อ
ถ้าเมื่อไหร่ที่น้ำน้อยๆอย่างเงี้ยที่เห็นเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยค่ะก็จะลื่นแต่ว่าก็ต้องระวังหน่อยใช่ค่ะ
ค่ะ ครับ โอ้ต้องระวังระวัง
คือน้ำตกเนี้ยค่ะเป็นน้ำตกเป็นน้ำที่ผุดขึ้นมาค่ะแล้วในน้ำอะค่ะเขาจะมีแร่ธาตุที่ชื่อว่าหินปูนพอเวลาไหลลงมาเรื่อยๆเขาก็จะทับถมเป็น
อ๋อ ที่ สนใจคือว่ามันเป็นน้ำผุด มันผุดจริงเหรอ
จริงค่ะ
ข้างบนนี้ใช่ไหม
ข้างบนเลยค่ะแต่ว่าตอนเนี้ยค่ะสถานที่ที่เขาน้ำมันผุดขึ้นมาเนี่ยตอนนี้เขาปิดอยู่ค่ะใช่
อ๋อ ปิดแต่ปิดไม่ขึ้นชมแต่ว่ามีน้ำมาอยู่ตลอด
ปิดไม่ให้ขึ้นชม มีน้ำใช่ค่ะใช่
แล้วน้ำผุดนี่ตลอดทั้งปี
ตลอดทั้งปีค่ะ
อ๋อนั่นสิเราก็แปลกใจว่าเอ๊ะตรงนี้น้ำมันมาจากไหน
ค่ะ
ขับรถผ่านแต่ไม่ได้ทราบข้อมูลเลย
ค่ะ ค่ะ
ความจริงกระจ่างแล้ว เป็นน้ำจากน้ำผุด
ใช่ค่ะน้ำเป็นน้ำที่ผุดขึ้นมาค่ะแล้วก็ไหลลงมาใช่เป็นน้ำสายเดียวกับเอราวัณนะคะก็เลยแบบสีเหมือนกันใช่
อ๋อ เดี๋ยวงง เอราวัณแล้วมาเกี่ยว เป็นสายน้ำใต้ดิน
อ่ะหนูต้องแจ้งว่า ขออนุญาตค่ะหนูต้องแจ้งว่า ถัดจากตรงนี้ไปอะค่ะอีกนิดเดียวก็จะเป็นของ
เอราวัณ
อุทยานใช่ค่ะเป็นของเอราวัณใช่
แล้วสายน้ำเอราวัณเป็นน้ำผุดหรือว่าน้ำจาก เขา ธรรมชาติฝน หรือว่าไง
เป็น เขาเป็นน้ำตกอะค่ะที่ก็น่าจะแบบว่าเป็นธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะใช่
น้ำตก เหมือนตกทั่วไป
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้เกิดจากน้ำผุด
อ่ะอันนี้ไม่ค่อยแน่ใจ
ไม่แน่ใจ
ใช่ค่ะ
แต่ที่นี่น้ำผุด
เป็นน้ำพุ ใช่
ในเอราวัณน่ะ
เนี่ยค่ะเอราวัณอยู่ตรงนี้ค่ะ
อยู่นี่เอง
ตอนนี้เราอยู่กันเลขที่10ค่ะ
อ๋อเราอยู่นี่
เอราวัณอยู่33
โอ
อยู่คนละฝั่งกันค่ะแต่ว่าด้วยความ
้ เสียดายจังน่าจะมีถนน
<laughs>
เชื่อม
เป็นอ่ะถ้าเป็นเชื่อมอะค่ะก็จะเป็นตรงนี้ค่ะเข้าทางเลี้ยวซ้ายทางทับศิลาค่ะ
อ๋อเส้นล่าง ครับ
ใช่แล้วขึ้นไปอีกค่ะห่างจากเราประมาณ45นาที
อ๋อ อ๋อ
ใช่ค่ะ
อันนี้เขื่อนอะไรเอ่ย
เป็นเขื่อนของเขื่อนศรีนครินทร์ค่ะ
อ๋อเขื่อนศรีนครินทร์
ค่ะเนี่ยค่ะเขื่อนศรีนครินทร์อยู่นี่นี่เลยนี่เลยกินวงกว้าง
อ๋อ โอ้โหมีน้ำตกเยอะ
ใช่
มีผาสวรรค์มีห้วยขมิ้น
ใช่ค่ะ
นี่อะไร
ถ้ำพระรอดค่ะ
ถ้ำทานลอด
ถ้ำพระรอดเนี่ยห่างจากเราประมาณ4 ชั่วโมงค่ะ
4 ชั่วโมง
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าขับรถยนต์ไปเองก็น่าจะประมาณ 3 ชั่วโมง
ทานลอดนี่เป็นน้ำผุดไหมไม่ใช่
ถ้ำพระรอดไม่ใช่น้ำผุดค่ะ
เพียงแต่ว่าสายน้ำผ่าน
เป็นน้ำที่มาจากภูเขาค่ะ
น้ำผ่าน
ใช่ค่ะเป็นน้ำผ่านใช่ค่ะจะมีถ้ำพระรอดน้อยแล้วก็ถ้ำพระรอดใหญ่ค่ะถ้ำพระรอดน้อยเนี่ยเขาจะอยู่ในนี้เลยค่ะในอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ค่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็คือถ้าคุณพี่จะไปถ้ำพระรอดใหญ่ตอนเนี้ยค่ะเส้นทางโดยธรรมชาติที่สามารถเดินขึ้นไปผ่านถ้ำพระรอดน้อยได้เนี่ยตอนนี้ปิดอยู่ไม่ให้เดินนะคะต้องไปทางหมู่บ้านเขาเหล็กค่ะ
อ๋ออืม
นี่เลย ปุ๊บมาทางนี้เลยเข้าทางหมู่บ้านเขาเหล็กค่ะก็จะเจอเป็นถ้ำพระรอดใหญ่ที่สามารถไปเที่ยวได้ค่ะ
ครับ อื มอืมอืมอืม ก็ คำถามในใจ กาญจนบุรีมีอุทยานทั้งหมดกี่แห่ง
โอ้หลายแห่งค่ะ
อืม
ประมาณอันนี้ไม่แน่ใจว่าประมาณ7หรือว่า8เดี๋ยวขออนุญาต
อืม เหรอ
หาข้อมูลสักครู่ค่ะขออนุญาตหาข้อมูลสักครู่
ค่ะ โอ้
7แห่งค่ะ
7 แห่ง
โอ้ 7แห่งค่ะ
โอ้7แห่งนะ เดี๋ยวช่วยเติมนะเอาเส้นทางที่เดินเที่ยวมาแล้ว ขึ้นไปที่ทำการอุทยานไทรโยค
ค่ะ
ตรงนั้นก็ปั๊มตามาแล้ว
ค่ะ
แล้วเราก็ขึ้นไปทองผาภูมิปั๊มตาแล้ว
ค่ะ
แล้วเราก็ไปเขาแหลม
ค่ะ
ปั๊มตาแล้ว แล้วกำลังจะไปเอราวัณ ตอนเนี้ยเดี๋ยวจะไปเอราวัณให้เขาปั๊มตาให้หน่อย
ใช่ค่ะ ค่ะ อ่า
นะ
ค่ะ
นี่ได้แค่4เองอีก3
อีก3ก็จะเป็นของเฉลิมรัตนโกสินทร์ค่ะ
เฉลิมรัตนโกสินทร์
ใช่แล้วต้องไปเฉลิมรัตนโกสินทร์ค่ะ
โอ
นี่เลย้
เขตพื้นที่อำเภออะไร
อำเภอศรีสวัสดิ์ค่ะ
อ๋อ
อยู่อำเภอศรีสวัสดิ์แล้วก็เป็นอุทยานแห่งชาติลำคลองงูค่ะ นี่เลย
อ๋อนั่นอีกที่หนึ่ง
ค่ะมีลำคลองงูด้วย
ว้าวอันนี้เขต ศรีสวัสดิ์เหรอ
อันนี้เป็นเขตของ เดี๋ยวก่อนนะหนูก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าลำคลองงูเนี่ยเขาอยู่
อำเภอ อะไร คิตตี้ ที่มีข่าวอยู่หรือเปล่า
ที่
ครั้งหนึ่งเคยมีกะเหรี่ยงคิตตี้อะไรมันนั้นก็ไม่เกี่ยวนะ อ๋อมีลำคลองงูกับเฉลิมพระเกียรติ2แห่งและอีก1แห่งละจ๊ะ
อีกหนึ่งแห่ง
ค่ะ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตหาก่อน
ค่ะ
เราแหลมทองผาภูมิไปยังคะ
อะไรนะ
ทองผาภูมิค่ะอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ไปยังคะ
อ๋อศรีนครินทร์เดี๋ยวจะไป
ค่ะไปได้เลยไปฟังได้
ออกจากเอราวัณใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้ค่ะเอราวัณอยู่ตรงนี้ค่ะเขื่อนศรีนครินทร์อยู่ตรงนี้
ค่ะแล้ว เป็นอุทยานด้วยหรือเปล่าศรีนครินทร์ไม่เกี่ยว
ศรีนครินทร์ก็อยู่ในเขตของอุทยานค่ะ
อุทยานเอราวัณ อุทยานเอราวัณไหม
น่าจะเป็น น่าจะ อันนี้หนูไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นของคนเป็นของ
เอราวัณกับศรีนครินทร์ไม่ห่างกันเนอะน่าจะอยู่เขตเดียวไหม
ไม่ห่างกันค่ะ อันนี้อยู่ศรีสวัสดิ์ค่ะเขื่อนศรีนครินทร์อยู่ศรีสวัสดิ์
ใช่ ใช่ใช่ใช่เอราวัณก็ศรีสวัสดิ์ ถูกไหม
ค่ะ
หรือไม่ใช่
เอราวัณอยู่ศรีสวัสดิ์ค่ะ
งง นั่นแหละงงไปหมดแล้ว <laughs> ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้จริงๆ
อุ้มได้จ้ะ
โอเคก็ได้ความรู้ละแต่ยังขาดอีกหนึ่งยังไม่รู้ว่าคืออะไร
ค่ะ
นะ
แล้วหนูจะช่วยดูให้ค่ะ
เฉลิมรู้แล้ว
ลำคลองอ่ะ
ลำคลองง
จะมีเอูราวัณไซแล้วก็อุทยานแห่งชาติไทรโยคเขื่อนศรีนครินทร์นะคะแล้วก็เขาแหลมแล้วก็ทองผาภูมิค่ะเฉลิมรัตนโกสินทร์ลำคลองงู
ครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้วค่ะ7แห่ง
อืม โอเคเขาแหลมเราก็ไปแล้ว
จ้ะ
นะขึ้นไปสังขะ ขึ้นไปมาแล้วเพิ่งลงจากเขาแหลมมาเพิ่งลงจากเขาแหลมมา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มานี่
จ้ะ
นะเดี๋ยวจะไปที่เอราวัณ
เอราวัณค่ะ
แต่ลำคลองงูนี่ไม่แน่ใจ
ลำคลองงู มาเที่ยวคราวหน้าก็ได้นะคะ
ว่าวันนี้จะไปได้ไหม
อืม
เพราะว่าเส้นทางไหนยังนึกไม่ออก โอเค อาจจะวิ่งย้อนขึ้นไปเส้นเดิมหรือเปล่าไม่รู้ แล้วแยกไปลำคลองงู เส้นไปทางสังขะหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อันนี้หนูก็ไม่ค่อยทราบเส้นทางค่ะ
โอเค ไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่เขื่อนนี้ใหญ่นะ เขื่อนนี้นะเพราะฉะนั้นกินไปถึงสังขะไปถึงสะพานมอญนั่นน่ะ
เขื่อนวชิราลงกรณ์ใหญ่
โอ้โหสุดยอดเลยนะ สุดยอดมากเลย อ๋อนี่ห้วยซองกาเรียเป็นส่วนหนึ่งอันนี้ห้วย บิลี่บิกกี้ใช่ไหมบิกกี้ใช่ไหม แล้วอันนี้ อะไรห้วยแม่มาลัยหรือเปล่า นี่ อันนี้ นี่ โอ้ลันตี เขาบอก มันเป็นสามประสบสามจุดมารวมกัน
อืม
สายน้ำ
ค่ะ
อะไรเนี่ยบิขี้นะ
ค่ะ
แล้วก็สายน้ำซองกะเรีย
ค่ะ
สายน้ำลันตี
ค่ะ
มาเจอกัน ที่อะไรแถวแถวสะพานมอญเขาว่างั้น
อืมค่ะ
เขาบอกสามประสบ นะโอเคก็ เห็นแต่แผนที่แล้วเข้าใจมากขึ้น
ค่ะ
โอเคโอเคขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ค่ะทางเรามีแผนที่แบบเล็กๆให้คุณพี่ไว้ดูด้วยนะคะได้เลย
เอาดีมากเลย ขอบคุณมากเลย โอเคนะครับน้องน่ารักมาก โอเค น้ำพุร้อนหินดาดแล้วก็ขับรถเลยมาแล้ว นะครับโอครับนะเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาตินะครับส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของน้ำตกไทรโยคน้อยนะครับขอเชิญชวนมาเที่ยวกันเยอะๆอุดหนุนการท่องเที่ยวด้วยนะครับ โอเคขอบคุณมากค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนี่นะคะก็จะเป็น แมปสำหรับ ของจังหวัดกาญจนบุรีทั้งหมดนะคะที่จะมีสถานที่ท่องเที่ยวอันนี้ฉบับเล็กค่ะอันนี้ฉบับใหญ่ค่ะ
โอ้ ดีจัง โอ้ครับดีจัง โอเคค่อยๆเก็บไป
ค่ะ
<laughs> อุทยานอยู่ในนี้แหละ
ใช่ค่ะอยู่ในนี้เลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ เพราะว่าทั้งหมดของจังหวัดกาญจนบุรีเลยค่ะ
นะครับโอเค
อันนี้ก็จะเป็นแบบ ใหญ่หน่อยใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ดีครับได้ภาพชัดเจนขึ้น
อืม
ดีจัง
ใหญ่เลย
โอ้เลยโอ้เลย
โอเคค่ะ
โอเคได้ข้อมูลละเอียดอยู่ในนี้เลยอธิบายความไว้
ค่ะใช่ค่ะใช่
ก็ศึกษาเพิ่มเติม นะฮะเที่ยวเมืองกาญด้วยกันนะครับมีอุทยานเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
ขอเชิญชวนนะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวมาเที่ยวอุทยานกันเยอะๆนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะมาจากไหนคะเนี่ยขออนุญาตค่ะ
ดอนเมือง
ดอนเมืองยินดีต้อนรับนะคะกาญจนบุรียินดีต้อนรับค่ะ
ดอนเมือง ครับ ครับ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>
เดี๋ยวขอเดินชมนิดหนึ่ง
ค่ะเดินชมได้เลยค่ะถ่ายรูปได้เลยค่ะสวยๆเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอเคเราไปชมสัมผัสดูนิดหนึ่งเขาก็ทำสวยงามมากเลยเป็น น้ำพุ เป็นน้ำตกที่เกิดจากน้ำพุ แล้วตรงนี้ก็เป็นหินปูน นะฮะไม่ลื่นแต่ว่าต้อง <laughs> ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะโดยเฉพาะคราบเขียวๆต้องระวัง อาจจะมีตะไคร่อยู่บ้าง นะแต่เราลองเดินขึ้นไปชมบนนู้น ไม่ค่อยลื่นเพราะว่าเขาเป็นน้ำตกหินปูน นะ แต่น้ำตกหินปูนของเขาเนี่ย เกิดจากน้ำพุนะ น้ำผุดขึ้นมา อ๋อมะเดื่อป่าแล้วนะคิดว่างั้นนะ
ปิดไฟตึ้งมานอนตึ้งมาโรยชอนรองเท้าอ่ะ
นี่นะฮะ เป็นลำธาร
ใส่
นะลำธารน้ำตก
จำไม่ได้ไม่รู้สึกว่ะ
เกิดจากน้ำผุด
พี่เวทด่าน้อง
นะที่เนี่ย
รู้ว่าน้อง
แล้วสีเขาจะเหมือนน้ำ สีเดียวกับ น้ำตกเอราวัณ
ไม่เรียกว่ะ จะพายมาเที่ยว
โอ้นี่เขาลงเล่นน้ำกันบริเวณนี้โอ้นี่ไงสวย จุดไฮไลท์เขาอยู่ตรงนี้ เห็นไหมแม่ โอ้ โอ้ นึกว่าเป็นอะไร อ๋อน้องก็โดดน้ำเล่นกันเขาก็เดินขึ้นร่องนั้นเลย ไปสัมผัส เขาบอกมันเป็นเกิดจาก น้ำผุดเพราะนั้นสภาพน้ำ จะสีครามๆอย่างเงี้ยนะเหมือนกับน้ำตกเอราวัณ นะแต่ว่าน้ำตกเอราวัณ ไม่แน่ไม่อาจจะไม่ใช่น้ำผุด นะแต่ที่นี่เป็นน้ำผุด มันเป็นน้ำตกหินปูน เห็นไหม เขาก็เลยเดินไปเที่ยวกันไปชมกัน อันนี้น่าจะเป็นจุดไฮไลท์ที่สุดแล้วนะ ตรงนี้ เพราะมีไหลลงข้างนี้แล้วก็ไหลลงข้างนู้นด้วยเหรอ บรรยากาศ ที่มีธารน้ำเขาก็ไหลลงตรงนี้ด้วย นะครับ มีต้นไม้ใหญ่ตัวนี้หนึ่งต้น
ลงไปก่อนเลยวันนี้ไม่ไปหรอก
อ๋อทางนี้ไปสุขาได้
เพราะว่าเมื่อวานเย็นนี่พา เมียไปเข้าอุโมงค์มาที่
โอ้บรรยากาศดี
โรงพยาบาลน้ำจันทร์
ข้างล่างลมลื่น นะ โอเคเลย
วันหน้าก็ไปวันหน้าไป โอเคขอบคุณครับผม
นู่นห้องน้ำ บรรยากาศ ใช้ได้นะ ไม่เคยมาเลย แต่ข้างบนเรานึกว่ามันเป็นธารเล็กๆเขาก็ใช้ได้อยู่ น้ำผุดตรงนี้ไม่แห้ง เป็นน้ำผุดตลอดปีน้ำตกนี้ไม่แห้ง นะครับ ดูนะฮะ สายน้ำชัดๆแจ่มแจ๋ว โอเคเลย มื้อกลางวัน เที่ยวชมน้ำตกแล้วมาทานมื้อกลางวัน ที่ร้านไกลกรุง รสชาติอร่อยใช้ได้เลย โอเคนะครับ